เอาภาค
ทะเลสาบนั่งกำลังล่องเรือมาที่ทะเลสาบทูน
ใช่ทะเลสาบทูนเหรอนี่
ใช่ โดยค่าเรือเนี่ย เราสามารถจะใช้ Swiss Pass เนี่ย มันครอบคลุมค่าเรือด้วย แล้วก็อากาศวันนี้ฝนตก แต่วิวก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะ สวยดี ตอนนี้เวลา ห้าโมงสามสิบสอง น้ำในทะน้ำในทะเลสาบอะจะเป็นสีฟ้า ซึ่งไม่เหมือนกับบ้านเรา เพราะว่ามันเป็นน้ำที่มาจากการละลายของหิมะ เนี่ย แล้วมันก็มีบ้านเรือนรอบๆ
เลยนี่นี่มาอีกมาอีกฟากแล้วนี่
อ่า นี่เขากำลังหมุนเรือ นี่เขาขับเรือถอยหลัง
มาตั้งร่วมกิโลนะ
อ่ะกลับมาถึงแล้ว
ใช่เหรอ
ลงเมืองสุดท้ายเลยครับ ลงเมืองสุดท้าย
ลงอะไรสุดท้ายนะ
เมืองสุดท้าย
เอาไปทูนนี่ทูนต้องไปควรไป
อะไรนี่ไม่ใช่ทูนเหรอ อ่าแล้วนี่ทะเลสาบอะไร
ไม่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 
เออทะเลสาบทูนแล้วพูดว่าจะไป อ๋อ อ๋อ แล้วเราไปลงที่เมืองทูน
แล้วเรานั่งรถเมล์กลับเอ้ยรถไฟ เรือกำลังตัดสินใจ ว่าจะ
ไม่กำลังจอด
จอดเพื่อ
เทียบท่าไง มันจะมีแบบ
อ๋อ
เรือโดยสารน่ะ มันจะรับส่งคนน่ะ
แต่ตะกี้ก็พาไปปากอ่าวเฉยๆนะ
แล้วเขาก็เนี่ยเข้ามาตรงเนี้ย
นาดาถ้าไลฟ์สด เฟซบุ๊กก็จะมีคนดู เพราะว่าเพื่อนเยอะไง เข้าใจป่ะ เพื่อนเยอะ นี่ใครอ่ะ ดูคนใครวะ <laughs> ฝนตกอ่ะ วันนี้บรรยากาศยามเย็นมัน มอมอมัวมัวอย่างนี้แหละ แล้วฝนลงเม็ดตกเบาๆ เลยไม่ค่อยดีนัก เร่งเครื่องละ เร่งเครื่องละ ไปแล้วมั้ง ไปไหนอีกอะ
ก็ต่อไงไปเมืองต่อไป
ไลฟ์สดได้ไหมล่ะ เฟซบุ๊ก อะ เพราะเพื่อนเยอะก็จะมีคนดูเยอะ ดีไม่ดีอาจจะโด่งดังก็ได้ เห็นไหมไลฟ์สด
ไม่ไม่ใช่ ก็แท็กติดามาแค่นั้นแหละ
แท็กเพื่อนเหรอได้เหรอ
น่าจะได้นะ
ไม่ได้มั้ง ไม่ได้ นี่มันก็มีคนดูนะสี่คนแล้วนะ <laughs> ใคร
ทักทายหน่อยสิคนดูอ่ะ
เอามาแล้ว คนดูสี่คนทักทายกันหน่อย ทักทายกันได้นะครับ จะได้รู้ว่าใครบ้าง อย่างน้อยคงจะเป็นเทพศักดิ์คนหนึ่งอะสงสัย
ดูชื่อได้นี่ มันจะมีไว้ให้ดูชื่อ
เอาเหลือคนเดียว <laughs> ดูไม่ได้ ก็ดูไม่ได้
แต่เมืองเขาสวยๆนะเนี่ย เนี่ยฝั่งเนี้ยเมืองเขาสวย
ฝนตกครับฝนตก ก็เลยต้องมานั่งหลบฝนอยู่ใต้ชายคา
เนี่ย ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี สีเหลือง สีแดงก็มีนะ สวยดี
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีละ เริ่มเหลือง กำลังจะแดงนะ ไปเป็นสีอะไรนั่นน่ะจากจากเหลืองน่ะ
น่าจะเหี่ยว แล้วก็ร่วงไง เพราะว่าเรามาฤดูใบไม้ร่วง เรือใบเรือใบ แต่
ถ้าคนดูเยอะๆจะได้มีกำลังใจถ่ายทอดให้ดู <laughs>
เรากำลังอยู่ที่ทะเลสาบทูน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ขยายใหญ่ๆนะเออขยายใหญ่ได้ด้วยนี่เห็นไหมเออได้ดูเห็นขึ้นชัดขึ้นมาอีก
เสียดายฝนตก แต่ก็บรรยากาศมันเลยนิดนึง
ขยายใหญ่อีกก็ได้อะเออ แต่ภาพมันจะเล็กลงอ่ะความกว้างมันจะแคบลง อ้าวนี่เขาเอาอ๋อเดินหน้าแล้ว ใช่ไหมหรือเดินหน้าเดินหลัง
ทางโน้นน่ะน่า
เดินหลัง ตอนนี้กำลัง เอ๊ะ โน่นน่ะหน้า นี่ตะกี้เขาถอยหลังมา สดสดจาก
สวิตเซอร์แลนด์
อ่าอะไรอ่ะอินเตอร์ลาเกนทะเลสาบทูน
ทะเลสาบ
อินเตอร์ลาเกน สวิตเซอร์แลนด์
ให้ดูธงหรือยังเนี่ยธงกำลังโบกสะบัดเลยธงสวิส
เออใหญ่ไปไหมอ่ะเออดำเนินการต่อ ส่งไม้ต่อแปดท่านแล้วนะ เยอะนะ เออ
มันจะเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่
เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลสาบทูนกันประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เมื่อเช้าเราก็ไปเที่ยว
ชินทรชินทร
เขาชินธร นั่งรถไฟจากนี่ไปลงที่ไหนนะ จากอินเตอร์ลาเกน
อินเตอร์ลาเกนแล้วก็ไปอินเตอร์ลาเกน อ่า อ่าเวส ไปสู่อินเตอร์ลาเกนออส แล้วก็ไปอะไรอีกอะจำไม่ได้ เปลี่ยนรถไฟเรื่อยไป
สามสี่สถานีอะ แล้วก็ไปลงไปเที่ยว เมือง จำชื่อเมืองไม่ได้นะไม่ใช่
มูเลนมูเลนมูเลน
มูเรนมันอยู่ข้างบน แต่ไอ้เมืองข้างล่างมันชื่อเมืองอะไรไม่รู้
ที่ไปเดินนะมูเลน
ไม่ ไอ้ที่เราเดินครั้งแรกนะไม่ใช่มูเรนอะไรกรินเดลวัลหรืออะไรสักอย่าง
จำไม่ได้ รู้แต่ว่ามูเลนสวย
Nächster Next stop, Geld Zahlungsumbauen und Bekämpft.
จะถึงสถานีต่อไปแล้ว มันเหมือนตอนแรกอะเข้าใจว่ามันเป็นเรือ เรือแบบเรือท่องเที่ยว แต่จริงๆไม่ใช่ มันเป็นเรือโดยสาร ที่จะแวะตามเมืองอะไรต่างๆอ้าว
อาจารย์เจิมศักดิ์นะ แวะมา
แล้ว
เออเรียกจะเช่ามาสองคืน เดินไปว่าโอ้เจอกันอีกแล้ว
นะ อาจารย์จำศักดิ์มาเจอกันอีกแล้วอ่ะแสดงว่าเขาเรียกอะไรนะรอยเดียวกันนะสิ ทางอ่ะเส้นทางอ่ะ
แต่เขาไม่ได้ไปเซอร์แมท
ถ่ายยังอะธงโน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 สะบัด แบบชัดมาก
ขายแล้ว น้องน้อง ขาย
ได้เจออาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองด้วย
นั่งอยู่ไหนนั่งอยู่ในนี้เหรอ
นั่งอยู่ข้างนอกด้านล่าง แต่แฟนเขานั่ง
อ่าไปไปถ่ายหน่อยดิ ไปถ่ายแล้วให้แกพูดถึง แฟนแฟนแฟนเพจหน่อย
เขาให้ไม่ได้เขาให้สาวตั้งแต่เช้าแม่เช้าแม่พูด
อันนี้เมืองอีกเมืองนึงนะดูสิสวย
เออแหม่ม
แล้วทำไมไปตรงนั้น
ภาคเก่งใช่ไหม เอ้ยสวย เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะเขาเรียกอะไรล่ะ
เขาประกาศแล้วอาจจะฟังไม่ทัน
ชื่อแหม่มใช่ไหมชื่อแหม่มใช่ไหมจะได้จำได้ โอ้ สวยงามเชียว
เรือที่ที่เราล่องเนี่ยจะส่งผู้โดยสารตามบ้านต่างๆ
ฟังฟังฟัง นี่ท่าเรืออะไรไม่รู้เนี่ย เออฝน
ใจ
ดูความใสของน้ำความใส โอ้
อันนี้ยังเป็นโคลน แต่ที่นี่เป็นน้ำจืด ใสมาก
เปียกกันตรงนี้ ซานโล ลูอะไรเนี่ยซาโลเนน นี่นี่ท่าเรือชื่อท่าเรือ ชื่อท่าเรือ ชื่อท่าเรือชื่อท่าเรือ
อันนี้ไม่ใช่รีสอร์ทนะ
คนก็ลงมาเยอะแล้วนี่ คนก็ลงมาเยอะแล้วนี่นะ
มันเป็นสถานที่ที่ไม่นิยมทำนะแต่นี่คือเป็นอ่าเป็นไม้ ไม้โอ๊ก สังเกตไหมคะว่าไม้ฝามันเหมือนเขาลงควันอะไรบางอย่าง เออใช่ใช่อังกฤษมันอ่าเป็นเขาจะมีเตาผิงนะคะ
เอ้ย
เนี่ย เดินนะริมหาด
ไหนอะ ทางรถอะทางรถยนต์
เดิน ทางรถเหรอ
ทางรถยนต์ ทางรถยนต์ นี่แหละทูนแล้วเนี่ยทูนแล้วรู้สึกได้เลย ทะเลสาบทูน
สุดท้าย
ไม่มีทางรถยนต์อยู่ข้างบนด้วยนี่
ดูแล้วเหมือนพังงา
โอ้ต่างกันต่างกันต่างกัน
ดูดูทะเลดิ
ต่างกัน
เป็นถนนนี่ค่ะ
ให้ดูน้ำ
นี่ค่ะ
โอ
เขาเนี่ย
้
ด้านล่างก็เป็น เป็นฟ้า อ่าอ่าตรงนั้นสังเกตว่ามันจะผ่านไปนะคะ ผ่าน อ่าถนน
ตายตายเกิด ไอโฟนหล่นน้ำ <laughs> สบายเลย
อ่า ตรงไหนผ่านเขาเขาก็จะไม่ไม่ไม่แบบ รักษาสภาพไว้แล้วก็ใช้วิธีการเจาะถ่าย รถไฟก็เหมือนกันนะคะ
โอ้ย หนาวหน่อย
อันนี้น้ำที่ไหลจากเขานะคะที่ว่าเวลาหิมะละลายก็จะไหลลง ไม่มีการปรับปรุง สูงต่ำก็ปล่อยตามธรรมชาติ นั่งนั่งส่งตั้งแต่ข้างบนนะ ลงมานะ บ้าน บ้านบาง โต ใบไม้ก็แรงนะคะถ้า ใบไม้